เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม Grian Fict. Sr. อีกแล้วนะครับ ในเกม Among Us Yeah เล่นออนไลน์ Public เหมือนเดิม เซิร์ฟเอเชียนี่แหละ ping น้อยดิเหรอวะ <laughs> Imposter 2 คน โอเค ไหนใครเล่นอยู่บ้าง ฮัลโหล เอาทุกด่านเลยตอนนี้ <laughs> กดไม่ติดอีก เอ้า ฮัลโหล เล่นกันอยู่หรือเปล่าแจ๊ ไม่มีใครเล่นโพลัสเลยเหรอ โอเค แหม ยืนรอรับ <laughs> ทำอะไรกันอะ เปลี่ยนแว่นกัน แฮท เอาแบบคูลๆ เต็มยศ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอคนครบแล้วก็ไปเล่นกัน วันนี้ก็อยากเป็น impostor นิดๆอ่ะนะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไร นะครับ หลุดกันอีกแล้ว ทำไม ping โอ้โห หลุดกันไป2เลยเหรอ โอเค อ๋อ นี่ impostor ก็หนุกเลยดิ โอ้โห อย่างนี้ไม่สนุกเลยอ่ะ เปลี่ยนห้องก็ได้วะ เอาห้องเนี้ย ไป เล่นกันเลยดีกว่า อ้าว โอเค go go man เอ้า ลืมเปลี่ยนสี ไม่เป็นไร หลุดอีกแก โอ้ เศร้าใจ แหม สีชมพูเชีย <laughs> ปึ๊บ กุญแจเสร็จ ไป เอ๊ะ สีเขียวแปลกๆนะ แปลกๆก็นายอ่ะ แปลกๆนั่นเราอ่ะ โอ้โห ต้องลบ40เลยเหรอ แล้วก็ดับไฟอีกแล้ว มุมมองไม่แคบเท่าไหร่ ผมจะไม่ไปเปิดไฟเด็ดขาด มีใครโดดท่อไหม ไม่มีนะ เอาไงดีอะ ถ้าไม่มีใครไปเปิดก็ไม่มีคนเปิดแล้วนะ งั้นผมไปเลย เพราะเดี๋ยวต้องไป O2 อยู่ดี มีแต่คนดักฆ่าไปเนี่ย อุ้ย ตกใจนึกว่าจะโดนฆ่า <laughs> ที่ไหนเอ่ย ออฟฟิศ ออฟฟิศ I was with blue in the Cayenne Cyan Electrical ครับ สงสัยต้อง skip แล้วอ่ะ ไม่มีใครรู้อ่ะ skip ก็ได้นะ <laughs> แล้วมีคนไปโหวตสีดำ แล้วก็มีคนโหวตคน อะไรนะ report อ้าว แล้วก็ออกไปอีกคนหนึ่งแล้ว อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่บอกเลยนะว่า impostor เหลือกี่คนน่ะ สวยเลย ไป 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 สีฟ้า ไปด้วยกัน เราไปด้วยกัน ตามฝันไปเกาะแคนดี้ อ้าว หายไปไหนแล้ววะ โอ้ หายแก โอ้จะอุ้ย โหยืนได้น่ากลัวมาก ไปกันเลยนะ ไปกันเลยนะ เดี๋ยวเฝ้าทางเข้าให้ สวย ขออนุญาตทำ O2 สวย แล้วก็อะไรอีก โอ้โห Specimen Download Data ไม่นะ เฮ้ย มีคนทำ quest ยิงจิ้วจิ้ว ใครทำอยู่อ่ะ เอ้า ใครทำอ่ะ เอาไปด้วยกัน ไหนๆก็เจอกันแล้วไปด้วยกันมา ไปไหนไปกัน ไม่รวมไปฆ่าใช่ไหม เช็คไวท์ท่อเหรอ เช็คด้วย ไม่มีใครตาย โอ้ ปิดไฟแยะ ติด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  เอ้า ออกกันใหญ่เลย อุ้ย เหลือ specimen ตอนนี้สีดำไม่เจอเลย แสดงว่าตอนนี้ impostor น่าจะเหลือคนเดียวเพราะคนน้อยมาก แล้วก็ใช่ แน่นอน ฮะ <laughs> อะไรเนี่ย ภาษาอะไรนี่ เอายังไม่อีก โอ้โห suspect ดำ ตอนนี้ suspect ดำเต็มๆเลย <laughs> แค่พูดไม่รู้เรื่องก็โดนโหวตเหรอ ทุกคนใจร้ายจัง ว่าแล้วไม่ใช่จริงๆด้วย รอเลยเนี่ย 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 โอ้ย เก่ง เก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน กดไม่ได้ กดไม่ได้ มีคนขึ้นไปกดไหม ฝากด้วย โอ้ย อย่า รอครูดาวเหรอ โอ้โห specimen อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ อ้าวเลยแบบ โอ้โห โดนเลย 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 เต็มเต็มเลย ย้ายห้องก่อน เผื่อได้เป็น ห้องนี้แล้วกัน เขาอย่างเท่ โอ้โห เปิดโหมดแง้นกันอีกแล้ว เปลี่ยนหมวกก่อน อย่างเท่ <laughs> ใส่กาวหมอ แล้วก็ใส่หมวกคาวบอย <laughs> Mix and Match ไปยังอะ10แล้วเนี่ย ไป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  เตรียมพร้อมนะครับทุกคน วันนี้เราจะได้เป็น Imposter มาครับ แล้วมุมมอง Imposter อย่างแคบ โอเค สีขาวบริสุทธิ์ กลยุทธ์ซื้อใจต้องมาแล้วไป เอาดิ ไปดิ ไปไหนก็ไป ไปดิ ไป เออ ไปไหนแล้ววะ เอ้า เฮ้ย หายเฉย เอ้า หายไปไหนกันหมดอะ ปิดไฟนะ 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 <laughs> โห แล้วมุมมอง import อย่างแคบอะ แล้วถ้ามากันหลายคนที่ป่าไม่ได้เนี่ย ตึ๊ดตึ๊ด เออซ่อมเสร็จแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <coughs> มีใครมาไหม โหแล้วมุมแคบอ่ะไม่รู้ว่าใครจะมาไหมอ่ะ เฮ้ย โหดูกัน3คนเลยเหรอ4คน แล้วผมจะฆ่ายังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย โอ้ไม่มีใครมาโอทูเลย ไม่มีใครมาแถวนี้เลย แล้วห้องกองคนเต็มเลย โห นัดมี คือ3คนนี้ไม่เป็นแน่นอนอ่ะ <laughs> โอ้ ตายแล้ว แล้วกูต้องไปโอทู เพราะผมมี quest ตรงนั้น ไปทางท่อก็ได้วะ ไปได้แค่นี้เหรอ ใครอยู่ห้องนี้ไหม ฮึบ มีคนดูกล้องไอ้นี่อยู่วะ ไม่มี ทุกคนโอ้โหอยู่กันเต็มเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้ว มีออก ฮู ฮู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  แวแวแว เฮ้ยโป๊แตกเหรอ อย่านะ โอ้ ไม่จริงนะโหวตใครกันเนี่ย skip เหรอ skip เหรอ skip เหรอ โอ้ย เฮ้ยโป๊แตกเหรอ จริงปะเนี่ย เฮ้ยกูฆ่าคนเดียวไม่ได้นะ อย่านะอย่านะ อย่าโป๊นะ โอ้โหแล้วสาบานแล้วด้วยว่าเจอ สีมิ้นท์เป็นคนฆ่า โดนแน่เลย เอ้าแล้วออกไป2คนทำให้เกมง่ายขึ้นงี้เหรอ <laughs> รอดอ้าวแล้วใครโหวตกู เลดเลดมึงต้องการอะไรจากกู <laughs> อย่าทำแบบนี้ โอ้ยอย่าทำแบบนี้กับผมเลย ได้โปรดได้โปรด please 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 ไอ้มันไปไหนแล้วเนี่ย มันไปไหนแล้ว เอออยู่นี่ใช่ไหมมานี่เลยไปด้วยกันเลย อยู่ไหนวะเอ้า คือมันมุมมองแคบอะ มาเร็ว เอ้า แล้วก็ไม่ตามมาอีก ให้ไม่ได้อย่างงี้ดิ โห อะไรเนี่ย แล้วอยู่ไหนกันหมด ทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ย ฮัลโหล ปิดไฟก็ได้ มา คุณทำอะไรของคุณครับเนี่ย แล้วคนไปไหนกันหมดวะ โหแล้วก็ไม่ตามกูมาอีกโอ้โห นายมันแน่จริงๆนายมันแน่มาตลอด เดี๋ยวเมื่อกี้มีปุ่มคิวไว้ขึ้นให้ค่า เอาสักทีไหมเอาสักทีหนึ่งดีไหม มีใครอยู่ในนี้ไหมฮะไม่เห็นนะ มุมมันแคบอ่ะโอ้โห ใจร้ายอ่ะคนตั้งค่า ใจร้ายมาก แล้ววนได้อยู่3ที่เนี่ย <laughs> โอ้อุ๊ย ไอ้เหี้ยเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ โอ้ย <laughs> มาช่วยกันบัฟช่วยกันบัฟมันต้องช่วยกันบัฟแล้วล่ะ เอ้าแล้วทุกคน จะไปโหวต สีมิ้นเหรอ ไม่นะไม่นะอย่านะ โน เฮ้ยแล้วโหเหลือคนเดียวกับ4คนตายเด้อ โอ้โห เราไม่มีใครพูกู โอ้โห ไปแล้วโดน โอ้โดนหมายหัวแล้วอย่างเงี้ย ไปแล้วหนีแล้วโอ้ ถ้าทุกคนก็กระจัดกระจายใช่ไหมใช่ วี วี ฮึบ หนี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 เหลือกี่คนวะเนี่ย Not much right <laughs> ไม่มีที่ไปด้วย แต่ cooldown หายไวดีนะ ชอบชอบชอบ เป็น impostor แสนยากเย็น ไม่มีใครดูกล้อง งั้นซาโบปิดไฟอีกดีกว่า <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ไม่นะ ฉันอยู่ห้องไฟ <coughs> อยู่กันหน้ากล้องเหรอ นอนเนียโดแล้วมันเหลือกี่คนเนี่ย โอ้ย เอาไงดีวะ ไอ้ มุมมองมันแคบอะมันมองไม่เห็นกล้องอะ ใครมันจะไปรู้แล้วว่ามีคนดูกล้องอยู่อ่ะ มึงทำให้ โอ้เสียเปรียบอ่ะ เป็น impostor ด่าเมื่อกี้เสียเปรียบมาก โอ้ น้ำตากินไหล ถามกันอย่างนี้เลยเหรอ Any girls here? What? โอ้ อะไรกันเนี่ย เหี้ยอะไรกันเนี่ย What? อะไรวะเนี่ย ได้เป็น Crewmate โอเค ได้เวลาหนีตาย เออเนี่ย ถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยก็ดีหน่อยเพราะมันกว้าง ทำไมนี่มันมาทำ quest ไวจัง สองคนนี้นี่มาถึงก็ดูก็ โอ้ยอุ้ยโดนแน่เลย อย่านะ อย่านะ เอ้ย คนดูกล้อง ไอ้นั่นไง อย่านะ โอ้ อย่านะ เอ้ย น่ากลัว คนนี้น่ากลัว เอ๊ะ หรือทำ quest จริงๆวะ เฮ้ย เอ้ย โดนแน่เลย โอ้ย สวย Specimen Manifest ปิดประตูให้หน่อย เอ๊ ตึ๊ดตึ๊ด ไปต่อครับ มีแถวๆนี้ไหม ออฟฟิศสแกน boarding pass ได้เลยครับ อุ้ย อุ้ย อยา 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 โอ้ ผมโดนปาด รีบหนีก่อน เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ มาเก็บคอนเทนต์นะ แต่ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเกมนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะปิด EP 3 แล้วนะครับ และสองคนนี้นี่ยืนนิ่งมาก น่าจะใช่แน่ๆเลย สีส้ม สีส้มชัวร์ สีส้มชัวร์ เฮ้ย สีเขียวสแกน สีเขียวสแกนเหรอ สแกนเหรอ ไปไหนแล้วอะ เอ้า อุ้ย ตกใจ นึกว่าโดนฆ่า กรีนสแกน กรีนสแกนอะ และกรีนสแกน พูให้ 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 Orange follow me ตรงไหนอะเจอตรงไหน เอ้า พูดสิ พูด พูด เกมมันตึงจังวะ <laughs> อยู่ตรงที่เริ่ม อะไรเนี่ย โหวตใครกันนะ สีส้มเหรอ ช่วยโหวตให้ก็ได้ ถ้าไม่ใช่ก็คือเสียเครดิตนะครับ สีขาว ถ้ามันโบยนี่เก่งเลยนะ สวย มันโบยจริงๆด้วย ไว้ชัวร์ๆเลย โอ้ยอย่า เอ้ย กินเป็น อ้าว ว่าไปอีกแล้ว อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอเค ทุกคนเก่งมาก ไปด้วยกัน ไปด้วย ไปด้วย ยังอยู่ใช่ไหม เฮ้ย ทำไมยืนนิ่งจังวะ Reactor เป็นไหมเนี่ย เป็นไหมเนี่ยเราอะวิ่งแปลกๆนะเนี่ย เฮ้ย วิ่งแปลกๆนะนายอะ ปิดไฟอีกแล้ว สวย โอ้โห โอ้ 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 ไม่ธรรมดาเนี่ย ตี้เนี้ย โอ้โห งงมากเลย <laughs> โอเคครับ คำไหนคำนั้นนะครับ วันนี้พอแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดๆไปนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ stay safe stay safe stay safe stay strong นะครับผม เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ฟิว